เอาแนวใดบีบออกมาคือเป็นรูปนั้น
ไส้กรอกอีสาน แซ่บอีหลี
เราจะกินคำเล็กก็พอ
แซ่บคือจั่งลาวว่า
ซื้อไส้กรอกอีสานร้านไทยมาให้พ่อใหญ่กินยามใดก็มีแต่จ่ม บ่ส้มว่าซั่น มา มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดให้กิน ฤกษ์งามยามดี มื้อนี้ว่างๆ เฮ็ดไว้สองมื้อส้มพอดี ก็สิมีหมูสับ เกลือ น้ำตาล ผงคนอร์ สูตรกะคือเก่าละจ้า ตามด้วยข้าวสวย และที่ตำไว้นี่ก็คือสามเกลอใส่ลงไป หยุมๆ คั้นๆ จนว่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มันเหนียว ถ้าจับขึ้นมาเป็นก้อนแสดงว่าโอเคแล้ว ตีเป๊ะๆ ลงไป หาแนวมาคลุมไว้จักครึ่งชั่วโมง เฮาก็สิใส่แผ่นแป้งเวียดนามนี่ล่ะห่อ แผ่นกลมๆ แบบนี้เอาไปตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยม หลังจากพักหมูไว้ 30 นาทีแล้วก็เอามาใส่ถุง ยัดให้แน่นๆ ไล่อากาศออก แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นๆ ตัดมุมถุงข้างหนึ่ง เพื่อที่เฮาจะเอามา แผ่นแป้งเวียดนามตัดแล้วก็ไปจุ่มน้ำ สิบอกว่านี่เป็นการทำครั้งแรกของผู้ข้าเด้อจ้า ก็สิเป็นงึกๆ งักๆ แน่ล่ะ ตัดมุมถุงบ่ใหญ่ เฮาก็สิได้ชิ้นประมาณส่ำนี้ จากนั้นก็พันไปเลยจ้า อันแรกเฮาสิเฮ็ดเป็นไส้กรอกเป็นขอลอแขแลก่อนเนาะ ถ้าคิดว่าแป้งมันหนาเกินไปก็ตัดออก นี่หมุนตุลุยตุลุยเป็นข้อเป็นข้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดทรงใดรูปใดก็แล้วแต่ ชิ้นที่หนึ่งผ่านไป ชิ้นที่สองเฮ็ดเป็นก้อนเด้บัดนี้ ตอนเฮ็ดก็คิดในใจมันสิแซ่บบ่วา พ่อใหญ่สิมักบ่วา เฮ็ดออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดวา คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ เสียงในหัวก็ซ่างมันเถาะ เฮ็ดมาฮอดครึ่งทางแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินล่ะ สิบอกว่าไส้กรอกอีสานนี่เป็นของมักของโปรดพ่อใหญ่เลย แฮ่งส้มแฮ่งเปรี้ยวแฮ่งมัก ถ้าบ่ส้มบ่เปรี้ยวนี่ตี ก็เลยเป็นที่มาที่เมียต้องเฮ็ดให้กิน สิเอาส้มปานใด สิเอาไว้ให้จัก 10 คืนก็ได้ตั๋ว ผ่านชีวา นี่แหละจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนสิเก็บใส่กล่องก็เอาไม้จิ้มฟันมาเจาะๆ ให้มันเป็นรูให้อากาศมันออกก่อน เก็บไว้ในกล่องแบบนี้เลยจ้า ได้ทั้งหมด 10 ชิ้น ปิดฝาให้สนิท บัดทีนี้ทิ้งไว้นอกตู้เย็น 2 วัน แล้วถิ่มไว้แบบนี้ละ 2 มื้อเต็มๆ แต่ว่ามื้อที่สองเห็นแดดยามกลางเว็นก็เลยไปตากแดดไว้อีก 2 ชั่วโมง ตอนนี้ได้เวลาแล้ว อาหารเย็น เราก็จะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ไฟ 180 องศา ครึ่งแรกเอาไปก่อน 10 นาที ติ้ง 10 นาทีผ่านไป พลิกกลับด้านบัดทีนี้ ติ้ง รอบสองผ่านไปเหมือนเดิม ใช้เวลาทั้งหมด 20 นาทีสองฝั่ง หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ ถ้าสิกินแบบนี้คือสิบ่แซ่บ เอาไปหั่นก่อนเด้อ หั่นมาแล้วก็โอเค เป็นตากินอยู่เด้อ กินกับตำบักหุ่งบัดทีนี้ สองเมนูนี่เสร็จบักกองดอง พ่อใหญ่มักคัก
ว้าว กินเลย กินเลย ไม่ใช่ อร่อยมาก จริงๆ อร่อยมาก ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสาน แซ่บอีหลี เหมือนกัน
ส้มบ่ ส้ม sour ส้มบ่
ส้ม
For me.
Perfect.
For me.
Yeah.
นั่น
What?
มันคือบ่ได้
เผ็ดบ่
จริงๆ อร่อย Yes, finally, Ling, you can make this. How you say? I wait for so long for you to make this in Thai.
ถ่าบักโดน
ถ่าบักโดน
ถ่าบักโดน จะได้กินของแซ่บบ่ แต่ว่าเมียสิได้กิน
Wow, my favorite.
Favorite อีกแล้ว Everyday favorite.
Ling, this my, you know what? It's my favorite.
ไงวะ มันส้ม แล้วมากินส้ม สองมื้อก็ดีเลย ซิมนำแหน่เด้ออันหนึ่ง ขออนุญาตหน่อยนะ ลองก่อน เปรี้ยวกำลังดี
มาจะกินข้าว